เอา เอ้ย เจ็บร่างหวังโอ้ยเจ็บกันด้วย โอ้ย ไอทีนี่ โอ้ย เดี๋ยวพูดอะไรเลยไปเลย ไปกันไปต่อเลย โอ้วันนี้วันสงกรานต์โอ้ยไป โอ้ยวันนี้วันสงกรานต์เย้ มันเอาปืนฉีดน้ำมาถึงเวลาฉีดน้ำใส่เพื่อนๆของฉันแล้วไปกันดีกว่าไปหาเพื่อนแกล้งเพื่อนดีกว่า ดู นี่ นี่แน่ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยงอยเต็มหลังเลยแล้วเปียกหลังอ่ะ เดี๋ยวเลย โอ้ยใครมาฉีดน้ำเลยนะ นายแกล้งฉันทำไมเนี่ยก็จะไม่ได้แกล้งวันนี้วันสงกรานต์วันสงกรานต์นะ วันนี้ที่อะไร <gasps> วันนี้วันที่10วันนี้วันที่18วันสงกรานต์ได้ไงโอ้ก็สงกรานต์ย้อนหลังไงอ๋อเหรอ นั้น ก็มาดิครับโอ้มาดิ เนี่ยไปกันไปเอามือฉีดน้ำมาแกล้งคนอื่นกันดีกว่านะใช่อย่าเรียกมาแกล้งเลย จะเล่นน้ำกันดีกว่านะใช่เล่นน้ำกันไม่ได้แกล้งไปหาข้าวโพดแมนกับกรีนมาเล่นน้ำด้วยกันไหมได้ไปด้วยกัน วีวี เออ อู้อากาศบริสุทธิ์จริงๆเลยครับ ผมชอบอากาศนี้จริงๆเลยกี่โมงแล้วครับเนี่ย โอ้เที่ยงแล้วครับ ไม่แน่โอ้โอ้โอ้เลยครับโอ้อะไรเปียกๆหลังผมอะครับโอ้ ตัวจังเลยอะครับพ่อแมนมาว่าแค่ปืนฉีดน้ำอะโอ้ปืนฉีดน้ำครับโอ้สวัสดีครับคุณปืนกับคุณ สมชายครับ โอ้สวัสดีสวัสดีครับพ่อแมน อ้าวทำไมถึงฉี่หลังผมล่ะครับ ไม่หลังไม่ได้หัวโอ้จริงเลยครับเป็นหัวครับทำไมถึงฉี่หัวผมล่ะครับ วันนี้วันสงกรานต์ไงล่ะ วันสงกรานต์วันที่13 14 15นะครับ วันนี้วันที่18นะครับ สงกรานต์ย้อนหลังไง โอ้นะครับ ใช่ สงกรานต์ย้อนหลังไปแกล้งเจ้ากรีนกันได้เลยครับไปกันไปกันเย่เย่ เออ เนี่ยอากาศบริสุทธิ์เลย ดีดิครับ อะไรอะไรโอ้ฉัน น่าเกลียดน่ากลัวอยากเจ๊งเลย น้ำลายแบบนี้ โอ้สวัสดีครับคุณควีมมันไม่ใช่น้ำลายก็มันเป็นปืนฉีดน้ำโอ้อ๋อละครับ มันอ๋อน้ำลายน้ำลายตัวอะไร เออ
ไม่ใช่น้ำลายครับ โอ้ยอย่าตกใจมากนะมันเป็นปืนฉีดน้ำวันนี้วันสงกรานต์ครับเอ้ยไม่ใช่สงกรานต์ครับวันสงกรานต์ย้อนหลังครับนี่
ใช่ใช่ใช่สงกรานต์ย้อนหลัง โอ้เหรอครับ โอ้เหรอครับวันนี้วันสงกรานต์เหรอครับ
ใช่ครับสงกรานต์ย้อนหลังครับสงกรานต์วันที่13 14 15ครับ
โอ้เหรอครับ ใช่เจ้ากวีนวันสงกรานต์ย้อนหลังนะ
โอเคครับคุณไปหยิบปืนฉีดน้ำมาฉีดใส่เพื่อนกันดิครับ
โอ้ได้เลยครับก็เพื่อนแต่กับปืนปืนจะพูดเอาปืนจีนนะครับ
ได้ครับ
นี่ได้เลยครับปืนจีนน้ำปืนจีนได้เหรอไหนปืนด้วยสิ
เดี๋ยวนะครับมาดึงครับเอาไว้คุณคุยกับปืนฉีดน้ำมันแปลกๆนะครับทำไมเหมือนปืนจริงเลยอะ
อ๋อเป็นปืนจริงเหรอไม่ใช่มันเป็นปืนจีนนะครับ ใช่เป็นปืนชนะก็ได้นะข้าวโพดเหมือนกันแต่อาจจะเป็นแบบ ปืนชนะแบบลายปืนจริงๆอะไรเงี้ย
โอ้เหรอครับ
แต่ปืนจีนนะไม่ดูนะครับ
โอ้ก็มาดิครับโอ้ยไปเพิ่งฉีดนะครับผมไม่ชอบน้ำเท่าไหร่เลยนั้นผมขอให้คุณปืนเนี่ยไอ้นี่นะครับ
อ๋อโอเคให้ฉันดูสีน้ำมาดิ นี่ ดูจังเลยโอ้ดูจังเลยโอ้ยเอ้ยแย่จังเลยครับนี่ดูจังเลยครับได้ผมก็ชี้ขึ้นครับได้เอามาเลยมาเลย นี่นะ นี่นะครับนี่นะครับ
นี่นะครับนี่นะครับ โอ้คุณปืนตาย
โอ้ปืนชนะผมเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยคุณคุยครับนะปืนจริงนะครับคุณปล่อยลงไปครับคุณปืนตายแล้วครับ
ไอ้เจ้าเกวนนะมันปืนจริงโอ้ปืนชนะเลยจังเลยครับอย่ายิงก็พูดมาเถอะ
คุณปล่อยลงนะครับ
ไอ้นี่แน่นี่แน่
โอ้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 มันเกิดอะไรขึ้นเหรอได้เสียเอวายอ่ะโอ้วันนี้ครับคุณสนใจรู้สึกว่าเจ้าควีนเนี่ยจะมีปืนจริงนะครับอ๋อปืนจริงเหรอไหน ไหนอะไหนปืนจริง โอ้ปืนจะเหยียบศพนายโอ้โอ้เจ็บเท้าจัง
ไอ้สมชายแกจะเหยียบช้าทำไมเนี่ย
โทษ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 สิ นี่เจ้าควีนปืนจริงเหรอ
ไม่ใช่ครับมันเป็นปืนจริงนะ
โอ้ปืนชนะเหรอ ไม่ใช่ชนะปืนนายแกล้งตายหรือเปล่า เฮ้ย
ยังไม่ได้แกล้งตายฉันตายจริงๆ
ใช่ครับเขาตายจริง ไหนลองยิงฉันสินี่ยิงสิ
ได้ครับนี่
โอ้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  โอ้ ปืนจริงด้วย โอ้ตายทั้งคู่เลยครับ ดู
โอ้ยปืนจีนนั้นมันแรงจังเลยอ่ะยิงทีถึงกับสลบเลยทีเดียวแล้วปืนจีนนั้นพวกนายเท่าไหร่ล่ะครับ
20 บาท
แล้วของผมอ่ะ 1,000 โอ้ 1,000แล้วก็ปืนจีนนั้นแพงในขนาดนี้
มันเป็นปืนจริงครับของผมแค่5 บาทเองครับปืนฉีดน้ำของผมเนี่ย
โอ้เราเกือบแต่ มาแลกปืนกันไหมเกือบผมจะได้ปืนจีนนั้นนั่นเลย
ได้ครับ นี่นะครับ นี่ไปครับ ไป ไปครับแลกกับปืนครับ
ได้ครับ นี่นี่ นี่
ขอบคุณมากนะครับ
เออโอ้
โอเคครับผมได้ปืนจีแรกหนึ่งโยนทิ้งนะครับ
เออเออเต็มเวลาโอ้ฉันเลย
โอเคคุณชีนะนะครับ
ได้ครับ นี่เย้เราจะเลยครับ
โอ้โหเย้หนุกจังเลย เย้โอ้หนุกทั้งสองคนเลย พวกเราไม่สนุกด้วยเลย
ใช่ ตายฟรี เออ